สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สำบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง หลายคู่หลายคนเพิ่นขอมาเรื่อยๆอยู่ แต่เฮาก็ยังบ่ได้จัดให้เพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ล่ะเฮาสิได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพิ่นขอมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าพ่อน้องมินรีวิวบ้านให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า มื้อนี้เฮาก็สิจัดมาให้ตามคำขอพี่น้อง พาแต่เปิดช่องมาเกือบปีเลย เฮาก็ยังบ่ได้รีวิวจักเทื่อในช่องเจ้าของนะ บ่ได้รีวิวเฮือนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ว่าสภาพความเป็นอยู่เฮือนซานบ้านช่องเฮาเป็นจั่งใดหั้นนะ เห็นแต่เล็กๆน้อยๆบางเทื่อเฮาถ่ายตอนกินข้าวบ่ ตอนไล่งัวตอนนั้นตอนนี้หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้รีวิวแบบเต็มๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่ล่ะพี่น้องได้เบิ่งแบบจัดเต็มแน่มื้อนี้ เฮือนดินชั้นเดียวพี่น้อง เฮือนเก้าต้น เฮือนเก้าต้น ยังบ่ทันได้ฉาบดอกพี่น้อง ยังบ่ทันได้ฉาบ เฮาก็ติด ติดแล้ว เฮือนหลังนี้นั่น เบิ่งเด้อ ปลุกมาได้จักปีแล้วบุเนี่ย บ่จื้อพี่น้องเอ้ย ดนแล้วได จักญ้อปีเท่าใดบุ เฮาก็บ่จื้อ ก่อนอื่นก็เบิ่งไก่ก่อนพี่น้องเนี่ย ฮุบขึ้นมาเบิดแล้ว กุ๊ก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  ไปทางใดเบิดแล้วแม่
ไก่ก็ได้
ฮุบขึ้นมาเบิดสู่โตเลย
บ่มาเบิดสุโตซะ พูดตรงนี้ก็บ่เห็น
จักไปทางใดผู้เขาสวนผู้พี่น้องเอ้ย
ไปนำกัน
ผู้ผู้เขาสวนผู้
เพื่อน
หายห่วงแล้วบัดนี้ หมาบ่กัดแน่นอน
มาขึ้นมาบ่เบิดบ่
ปีใดก็แม่เฮาย่อเฮือนนี่นะ
จักปีหยัง
บ่จื้อเนาะ
บ่จื้อ
หลายปีแล้วพี่น้อง
ไก่หลายอีหลีเป็นร้อย ก็ปีมันตายห้าปีกายปีก่อนนี่เด้ ปีนี้บ่มีไก่
จักปีใดบุ เฮาก็ลืมซะพี่น้อง จักปีสองพันเท่าใด แต่ก็ฮอดแล้วล่ะสิบปี
ปีเมื่อเอาเมียปีหยังจ้ะ
ปีเฮาเมียนะ โอ้ยย่อก่อนหันอีกบ่แม่นบ่
เดี๋ยวก่อนหั้นแหล้วแหกปีนั้น
ฮะ เฮาเมียมาก็หกปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันได้ต่อเติม เฮ็ดมาหลายปีแล้วแต่ว่าหาหาหาก็ขึ้นมานี่ขึ้นไปอยู่หั้นนะหมายความว่าขึ้นไปอยู่ ขึ้นไปอยู่มานี่ก็ ประมาณห้าปี ขึ้นไปอยู่ไปนอนนะ ไปแล้วแหละ แต่ว่าเริ่มเฮ็ดเริ่มก่อมานั่น ฮอดแล้วแหละสิบปี หรือจั่งใดวะ บ่จื่อคือกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่จื่อหรือว่าประมาณแปดปีนี่บ่สิหลงๆลืมๆนะ เพราะว่าตอน ตอนย่อน่ะก็ ปีเท่าใดน้อ โอ้ยหลงพี่น้องเอ้ย ก็สิได้มานี่ก็บ่ได้แม่นของง่ายเด้พี่น้องเนี่ย ลงไปหาเงินหาคำ อยู่กรุงเทพกรุงไทยพู้นล่ะ เอาเหือแฮงแลกเอา เพื่อสิได้มาส่ำนี้ก็ได้แต่ก็บ่แม่นเงินเฮา ผู้เดียวดอก เงินเฒ่าแม่แหน่ ขายงัวขายควาย ใส่ซอย กันสองแม่ลูก เพื่อสิได้เฮ็ดส่ำนี้ เฒ่าแม่ขายงัวขายควาย มาเติมใส่กันแล้วก็ เงินลูกหามาแหน่ เติมกันนะ แล้วก็ป้านุ้ยซอยแหน่พี่น้องเอ้ยจั่งได้ได้ส่ำนี้นะ บ่แม่นว่ามีแต่ของเฮากับของเฒ่าแม่สองคนได ป้านุ้ยก็ได้มาซอยเฮ็ด บ่แม่นว่าป้านุ้ยบ่ได้ซอยเดะ ป้านุ้ยก็มาซอยสามเอื้อน้อง ของแม่หลานสาวเขาเจ้าก็ เฮ็ดเรือนเขาเจ้าบ่ทันแล้วเด้ เพิ่นก็เลยบ่ได้ซอย ป้านุ้ยแหละได้ซอย เลาผู้ ใครแหน่ตะกี้เงินซานเพิ่นก็ได้แล้วแหละ เงินใหม่เพิ่นน่ะเด้พี่น้องตัวเฮารีวิวให้เบิ่งนะ เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็มาซอยน้องเฮ็ด อันนี้ตูบอยู่เย็นเฮาเนี่ย ตูบอยู่เย็น ตูบอยู่เย็นแล้วก็ได้ปีหนึ่งเลยเด้เนี่ย ปลุกมาเนี่ย ฮอดปีหนึ่งปีปลายเลยละ เฮาเฮ็ดก็ช่วงแล้วเข้าปีที่แล้ว มาถึงแล้วเข้าปีนี้ก็ได้ ถึง อายุปีหนึ่งพอดี เฮือนดิน เรื่องของเรื่องพี่น้องก็ว่าสิเฮ็ดประตูเซิงกันเนี่ยทางหน้ากับทางหลังเซิงกันถ้าว่าอันนี้ความคิดของเฮาเด้อแต่ที่จริงก็บ่แม่นดอกอันประตูเซิงกันเนี่ยเพิ่นว่าเงินคำสิไหลเข้าทางหน้าแล้วก็ออกทางหลังเพิ่นว่านะเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าปกติก็ต้องเฮ็ดทางพี่เพิ่นเนาะพี่น้องถ้าสิเฮ็ดมาทางนี้นะก็ได้อยู่แต่ว่านี่มาเฮ็ดห้องนี่แต่เอาเฮือนเฮาเฮือนจ้อเด้พี่น้องห้องจ้อเฮือนสองห้องเก้าต้นเนาะถ้ามาเฮ็ดทางนี้ผัดบ่นอนผัดสิไปนอนทางใดบัดนี้สิไปนอนห้องเดียวบ่หั่นนะก็เลยมาเฮ็ดทางนี้เฮ็ดบ่นอนสองห้องนะพี่น้องนอนห้องนี้แน่แล้วก็ห้องนั่นแน่ทางลุ่มก็เป็นประตูหั่นนะอันนี้ความคิดของเฮาอันนี้โอ้ยน้ำล้นเลยพี่น้องปิดน้ำก็ได้แป๊บนึงอันนี้ก็สิเป็นเฮือนไม้พี่น้องเฮือนไม้เฮือนหลังเก่าหลายคู่หลายคนก็อาจสิคิดว่าพ่อมินนี่เนี่ยเป็นผู้ฐานะดีบ่หรือว่าฐานะใครแน่นะก็บ่ใครแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ซ้ำนี่แหละเฮือนเฮือนซานบ้านซองเฮานะบ่ได้ร่ำได้รวยดอกชีวิตการเป็นอยู่เฮาก็ซ้ำพี่น้องเห็นที่ผ่านมาล่ะเฮือนซานก็พอซ้ำนี่ล่ะแอมพาไม่เฮียอันนี้ก็ผาผาเฮาสานนี่พี่น้องเอาแก๊สเอากระดาษมาสานพอได้แอมพอบ่ให้ฝนฟ้าแอมด้วยฝากระดาษอันนี้ก็สิเป็นไหน้ำเฮาแก่มาแต่บ้านโนนสูงนั่นแหละพี่น้องนะแก่มาแล้วเฮาก็ไว้ตักลงไว้ใส่น้ำใส่ไหไว้อะนะอันนี้สิเป็นประตูหน้าประตูใหญ่เฮาจงสองห้องคือกันกับเฮือนเอื้อยเฮาเฮือนน้องเจนี่แอนจี้นะคิดว่าสมมุติว่าต่อเติมออกมาทางบ้านหน้าบ้านเฮาก็สิกั้นห้องคือกันมันจักสิเป็นหลายห้องเด้บนบนห้องนอนห้องหยังหั้นนะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นประตูอันนี้ประตูใหญ่อันนี้ความคิดเฮาก็ว่าสิต่อเติมออกมาทางหน้านี่สามสามเสาแล้วก็สิกั้นเฮ็ดเฮ็ดต่อออกมาห้องหนึงอะนะแล้วก็สิกั้นความคิดตะกี้อันนี้เฮือนไม้ เฮือนไม้เฮือนเก่าเฮือนแก่เฮือนบูฮาน ตั้งแต่ข้าวแม่ใหญ่พู้นเด้นี่ เฮือนหลังนี่ แต่ว่าแม่ใหญ่เฮาเสียหลายปีแล้วพี่น้อง เพิ่นเสียไปหลายปีแล้วเพิ่นเสียตั้งแต่ปีสองพันสิบห้า เพิ่นเสีย เมื่อก่อนน่ะเฒ่าแม่เฮาไปหาเงินอยู่กรุงเทพกะ เฒ่าแม่เพิ่นอยู่กับแม่ใหญ่ กับหลานนั่นแหละ น้องแอนจี้เจนนี่แอนจี้เขาเจ้าก็ยังน้อย หลานสองคนแล้วก็แม่ใหญ่ แล้วก็แม่เฮา เพิ่นอยู่นำกัน เบิ่งพี่น้องเฮ็ดให้เห็นมุมกว้างๆ ส่วน พี่น้องที่เข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็อาจสิสงสัยว่าคือบ่ค่อยเห็น คือบ่เคยเห็นพ่อบ่าวดาเพิ่นว่า เฒ่าพ่อเพิ่นก็เสียหลายปีแล้วพี่น้อง เพิ่นเสียมาหลายปีแล้ว เพิ่นเสียตั้งแต่ปีใดบุ ตั้งแต่เฮาอายุสิบห้าสิบหกพู้นแหละ อายุสิบหกปีตอนเพิ่นเสีย เมื่อก่อนก็สิเป็นเฮือนไม้พี่น้อง อันนี้เฮือนเฮือนไผ่หรือว่าเฮือนครัวได้นี่นะ บ่แม่นเฮือนแท้ๆได้นี่ เฮือนใหญ่ตะกี้ก็สิปลูกอยู่ว่างนี่แหละเนี่ย เออ เฮือนครัวนี่พี่น้องนะเฮือนหลังตัวนี้นะ เฮือนใหญ่ตะกี้นั่นสิปลูกอยู่ว่างนี่เนี่ย ว่างเฮือนดินเฮาอยู่นี่แหละ ตะกี้ก็เฮือนสิบสองต้น นี่เฮาสิพาไปเบิ่งเสาไม้เสาเฮือนเก่า อันนี้เฮือนครัวเนี่ย ก็เลยม้างเฮือนหลังใหญ่แล้วก็ปลูกเฮือนดินนะนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเฮือนครัวตะกี้นะ เบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้แม่บ้านทำความสะอาดทั้งนี้ ลุกจูดแห้งแล้วได้เถ่าเอ้ย เด้พี่น้อง เสาเฮือนเก่าเฮาเนี่ย เด้เนี่ยก็สิประมาณนี้แหล้วเนี่ย ตัวใดมันดีเขาเจ้าก็เอาไป บ่แม่นเอาไปหยังดอกเขาเจ้าซื้อเอาหั้นนะคันปาไว้ก็สิดอกถิ่มซื่อๆก็เลยขายต้นละสองร้อย สามร้อยก็ขาย คันปาไว้ก็ดอกถิ่มซื่อๆเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนดินนะเด้พี่น้อง ม้างมาเฮ็ดเฮือนดินเบิดเลย ขายเอาเงินมา ต่อเติมเฮือนดิน โอ้ยเพิ่นจูด อย่าจูดแห้งเลยเด้อ ดินเฮาก็สิตามหัวมานี่แหละดินปลูกบ้านนะ นี่แหละตามซอยนี่มาเนี่ย อันนี้สิเป็นเฮือนครัวแต่กี้นะซุมื้อนะเฮาเฮาก็นอนนั่นนี่แหละนอนในเฮือนครัวนี่แหละพี่น้อง
หนูน้อยลูกสาวลำบ่อยากมา เพื่อนพอด้านะขี้ไล่
อ่า
บ่แม่นเฮือนเที่ยงหน้านั่น
เถียงนาเพิ่นว่าได้เพิ่นว่าเฮือนพ่อนะว่าเถียงนาว่าซั่น <laughs> เฮ้ยพี่น้องผาตัวนี้ยังบ่ได้สานพี่น้องเอ้ย <laughs>
คนที่สะอาดเลย
ฝนสิสาดใส่แล้วนี่ยังบ่ได้สานเลย เอากระสอบห้องเพราะว่า บัดยามกระสอบเปื่อยนั่นปลิวออกเบิดพี่น้องเอ้ย โดย
ทำอะไรของยางห้อง
อืมเฮาบ่ได้ห้องอย่างห่อ อันนี้ต้นพร้าวอยู่ใกล้เฮือนก็เลยบักเมื่อวานนี่แหละ เพื่อความปลอดภัยปานนั้นยังบ่ได้ยั้งเลยพี่น้องเอ้ยสังกะสีเบิ่งติ มุนอุ้ยปุ้ยเลยเพื่อเพื่อได้บัก
อุ๊ย
อุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
นอนนอนอันขี่ตะไคร้ย่ำพ้นมาพี่น้องเอ้ยมีแตะบอนตู้
<laughs> นอนเฮือนไผบ่ มีแต่บ่อนพ้นหัวพี่น้องเอ้ย
พ้นมาจะได้มีแต่ขู่จะตามตรง
เออฝน
ตรงเดียว
ฝนมายามใดเนี่ย บ่อยากเว้าโลดพี่น้องเอ้ย ฝนหัว แต่ว่าเฮือนดินก็บ่ได้หัวดอกหัวแต่เฮือนไผเฮานี่ละบ่อนเฮานอนนะเฮือนดินเฒ่าแม่เฒ่าแม่เพิ่นนอนผู้เดียวเพิ่น หลานสาวกับ มื้อ
บ่ได้แล้วประมาณนี้
มื้อใดเขาเจ้าเข้ามาก็มานอนเฮือนไผนี่แหละเฮือนนอนนำกันครับเฮือนหลังเฮือนใหม่นี่แหละพี่น้อง น้องเจนนี่เฮือนนอนนำกันแหละ ส่วนแองจี้ก็นอนนำแม่ใหญ่อยู่เฮือนดิน แองจี้กับแม่ใหญ่นอนอยู่เฮือนดิน แต่ว่าช่วงนี้น่ะเพิ่นออกไปนอนอยู่ เฮือนเพิ่นออกไปนอนเฝ้าของสองไอ้น้อง บ่ได้นอนผู้เดียวดอก สองไอ้น้องได้ไปนอนเฝ้าเครื่องของ
เลยค่อยว่า
นี่ บ่จูดรถมันกั้นอันนั้นนะมันดอกแล้ว เขาเจ้าบ่ได้อันนั้นดอก ตัวใดมันดอกแล้วเขาเจ้าเอาไปพอเลยติตัวมันกั้นเป็นนะ จะปล่อยแล้วบ่งัว ฮะ อันนี้ก็เล่าเขาเฮาพี่น้องเนี่ย เล่าเขา ห้องน้ำน่ะอยู่ใกล้ๆเฮือนเลย อันนี้เล่าเขา เล่าเขากันตั้งแต่พู้นแหละแต่ข้าวเฒ่าพ่อพู้นแหละเพิ่นปลูกไว้ให้ อันนี้ก็คอกงัว เมื่อก่อนนะเพิ่นปลูกยาสูบ แต่โอ้โทษโทษพี่น้อง มือไปของไม้ คอกงัวคอก ขังงัวแต่ก่อนงัวบ่หลายเด้พี่น้องแต่ก่อนงัวบ่ทันหลายตัว พี่น้องก็สิว่าแม่นงัวเบาดาเบิดบ่สุโตนี่บ่แม่นเด้พี่น้อง มีงัวเฮานั่นมี หกตัวบ่หกเจ็ดตัวนี่แหละเจ็ดตัวน้อย แล้วก็งัวเฒ่าแม่สองตัว เป็นเก้า นอกนั้นงัวปลานุ่ย งัวหลานสาวนั่นเขาเจ้าขายแล้ว ยังแต่งัวปลานุ่ยกับงัวเฮางัวปลานุ่ยก็สิบ สิบตัวบ่ฮู้สิบปลายๆนี่ละ เมื่อก่อนน่ะปลูกยาสูบในสวนตัวนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ปลูก เพิ่นยากหลาย บ่มีผู้ซอยมือเพิ่น เฮาก็ยากเวียกพี่น้องเอ้ย ยากไปหันไปนี่บางเทื่อก็ได้ หาถ่ายของถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแหละเฒ่าแม่ก็เลย บ่ได้ โอกาสบ่ได้ <laughs> บ่มีเวลาบ่มีอันนะคันปลูกนะโอ้ ยากเด้พี่น้อง ปลูกยาสูบบ่แม่นของง่ายปานใดเด้อ อันนี้ก็รถไถเฮาวิโก้คอยาวเฮาแหละพี่น้องเนี่ย คู่ใจ ไปตักน้ำสร้าง ไปแก้พื้นแก้ไม้ เตียงก็เตียงพู้นละตั้งแต่ข้าวเฒ่าแม่เป็นสาวพู้นได้นี่เตียงตัวนี้นะ บ่แม่นว่าเตียง ซุมื้อนี่ได้นี่เตียงแต่ข้าวเฒ่าแม่เป็นสาวพู้นเฮาก็เกือบสามสิบแล้วพี่น้องเอ้ย เตียงตัวนี้ก็ประมาณสามสิบปีหรือสามสิบกว่าๆพู้นละ เปนอนพี่น้องเปนอนเย็นยามเว้น ตารางก็สิหกแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้องตารางเฮือนเฮา อันนี้ตุกน้ำมันเตรียมพร้อมว่าสิไปซื้อน้ำมันจักมื้อใดบ่แม่มินนี่เพิ่นสิไป ไม้ กองไม้พี่น้องไม้เหลือแต่อัน เฮือนเก่าหั่นละม้างมาแต่เฮือนเก่า ตัวใดมันงามมันดีเฮาก็ขาย ขายเอามาต่อเติมเฮือนนี่แหละ บ่แม่นว่าขายไปไสดอก ขายเอาเงินมาต่อเติมเฮือน อันนี้ก็คาดไถเฮา ถ้าสิไว้ตากแดดตากฝนก็บ่ดีพี่น้องขี้เมียงสิเข้า สนิมสิเกิด ใช่ลูกตื่นแล้ว สบายดีป่ะลุงไหมลูก นบสบายดีป่ะลุง เร็ว เฮ้ยบ่ได้ใจสิเมื่อ โดยโดยโดยเดี๋ยวพอพาเมื่อ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ขออนุญาตบ่บ่บ่ได้ถ่าเขาถ่ายให้เบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาต <laughs> ขออภัยหลายๆบ่ได้เข้าไปรีวิวทางในเฮือน โอ้สองแม่ลูกพากันลงมาเลย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาตลอดมาพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายปาลุงมาแล้วจุ๊บจุ๊บโอ้เก่ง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  อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนพี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ถ้ามีแฟนก็ขอให้ได้แฟนร่ำร่ำรวยๆหล่อๆสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้ยสำบายดีฟูนฟูนฟูน